สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกับนิดในช่อง NidaVariety อีกแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าคิดถึงทุกคนเลยนะคะ นิดไม่ได้ทำคลิปหลายวันคิดถึงมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอยเป็นกำลังใจและติดตามกันนะคะ วันนี้นิดมีเคล็ดลับดีๆอะไรมานำเสนอมาฟังกันค่ะ เรื่องที่นิดจะมานำเสนอวันนี้ก็คือเป็นการรีวิวทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะว่านิดเป็นคนที่ชอบมาส์กหน้านะคะ แต่ตัวมาส์กหน้าของแบรนด์นี้นิดยังไม่เคยลองนะคะ นิดก็เลย อยากจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันค่ะแผ่นมาส์กที่ว่านั้นก็คืออันนี้นะคะ ของ Loreal นะคะ เป็นสูตรเกี่ยวกับเพื่อผิวดูกระชับและลดเลือนริ้วรอยนะคะทุกคน ที่นิดอยากจะลองก็คือว่ามันเป็นตัว essence บำรุงเข้มข้น และก็ตัวแผ่นมาส์กนะคะ มันมีความหนาแค่ 0.3 มิลลิเมตรนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะมันจะมีโปรโมชั่นนะคะของวัตสัน ซื้อชิ้นที่ 2 ในราคาแค่ 1 บาทนะคะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ อยากได้ไปตามกันนะคะที่วัตสันนะคะ แต่ก่อนอื่นนิดอยากให้ไปดูก่อนตัดสินใจนะคะ ซึ่งนิดได้ทำคลิปเกี่ยวกับการมาส์กหน้าไว้แล้ว ไปดูกันค่ะว่าหลังจากที่นิดใช้มาส์กหน้าตัวนี้แล้วรู้สึกอย่างไร ไปดูเลยค่ะ
เรามาเริ่มมาส์กกันเลยค่ะ แผ่นมาส์กของ Loreal นะคะ มันจะเป็นแผ่นมาส์กแบบ 2 ชั้น ด้านนอกเป็นแผ่นสีฟ้าให้แกะออกนะคะ แล้วแผ่นด้านในเป็นแผ่นฟิล์มบางๆ บางจริงๆนะคะทุกคน ปรับให้เข้ารูปหน้าเสร็จแล้วทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะ หลังจากนั้น ผลที่ได้ก็คือน่าจะตึงกระชับแบบนี้ค่ะ
เห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่าหลังจากที่นิดมาส์กหน้าเสร็จคือหน้ามันจะนุ่มชุ่มชื่นรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ ก็คือรู้สึกว่าผิวมันนุ่มชุ่มชื่นแล้วก็ตึงกระชับนะคะ เขาบอกว่าถ้าใช้ต่อเนื่องไปนานๆมันจะช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วยนะคะ แล้วก็แผ่นมาส์กหน้าของเขาคือมันบางจริงๆนะคะ แล้วเขาก็ยังออกแบบมาเพื่อเหมาะกับรูปหน้าของคนเอเชียนะคะ ถ้าใครสนใจอย่าลืมลองใช้สูตรนี้ดูนะคะ ส่วนตัวนิดก็คือประทับใจส่วนหนึ่งนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ สำหรับวันนี้นิดไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ วันนี้นิดไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ